พอดีว่า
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 ก็พอดีว่า
พอดี ว่าง
นี่ได้ละโอเคสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็พอดีว่าเป็นวันที่ One Take
เทนเทเข้าฉาย
เข้าฉายแล้วก็เลยดูซะเลยนะครับ โอเค ต้องบอกว่า One Take เนี่ยมันเป็น documentary เรื่องที่2ของ BNK นะครับ
สองของ ใช่ใช่
จะบอกว่าเป็นภาคต่อจากเกิดต้นคายก็ได้
ก็ได้ในระดับหนึ่ง
แล้วก็เอาจริงๆแล้วถ้าถามว่าความคาดหวังอ่ะมันค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆตั้งแต่ว่าแบบมันเลื่อนฉายเลื่อนฉายเลื่อนฉายใช่ไหมแต่ว่ายังใช้
ใช่ใช่
footage เก่าอยู่อะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยรีบๆฉายมาแม่งเอ้ยอะไรเงี้ยให้มันจบๆกันไป
เออประมาณนั้นคือ ใช่
ก็เลย <laughs> เนี่ยรอแล้วสุดท้ายก็ฉาย Netflix ฟรีซึ่งดีแล้วที่ฉาย
ฟรี
Netflix เพราะว่าถ้าเกิดเข้าโรง
ฟรี เข้าโรง
ตอนนี้ก็มีโควิดด้วยแล้วก็
ใช่
ด้วยคุณภาพอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อ่าผมค่อยไป
อ่ะอันดับแรกก็ต้องบอกว่า documentary อ่ะมันจะไม่เหมือน movie นะครับ เพราะว่า
ใช่
documentary ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เป็นคือเป็น
มันเป็น ไปเอาความจริงมา
จริงใช่
แบบถ่ายทอดแต่ว่าถ้าเป็นหนังอ่ะมันจะมีการเขียนบทได้ว่าแบบให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มีจุด
เขียนบทเออมี กำหนดได้
peak มีศึกใหญ่จบแบบไคลแม็กซ์ตุ้มจบอย่างงี้แต่ถ้าเป็น documentary ก็คือดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ มันจะเส้นมันอะเส้นของเดี๋ยวเขา documentary อะมันจะ
มันจะไป
แบนๆหน่อยแบนๆหน่อย
ใช่มันจะไม่มีแบบจุด peak climax อะไรเงี้ยนะ
curve คือถ้ามันมี curve ไหมมันก็มีนะ
มันก็มีแต่มัน
มีแต่ไม่สูง มันจะแบบ
ไม่สามารถเติมแต่งอะไรให้มันได้มันก็ตามนั้น
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น documentary อ่ะเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะถ้าเราไม่สนใจอันนั้นอ่ะแม่งไม่ต้องไปดู
ไม่ต้องไปดูเรื่องที่
จริงอย่างเช่น documentary สัตว์โลก documentary กระต่ายอย่างเงี้ยถ้ามึงไม่ชอบกระต่ายมึงก็ไม่ต้องดู
ตายไม่ต้องดู
documentary BNK ถ้าไม่ชอบ BNK ไม่ต้องดูไม่ได้อะไรเลยนะครับจากการดู documentary
โอเค แต่ ถ้าบางคนเนี่ยที่รู้สึกอยากสนใจอ่ะมันลองดูก่อนก็ได้
เราว่าคนที่รู้สึกสนใจมาดูแม่งก็จะมันไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะ
แต่ว่า ก็ไม่ได้ ก็ไปดูน้องก่อนไปดูน้องจริงๆเลยดีกว่า
โอ้ไปดูจริงๆเลยดีกว่า
ไปดูจริงๆเลย
แล้วก็
คือเป็น คือด้วยความเป็น documentary เนี่ยถ้าทำเป็นหนังนะมันจะมีสองอย่างจริงๆที่มันสนุก documentary สัตว์
สัตว์สนุก
Life Animal อันนั้นสนุก
ครับ
ไม่งั้นก็เป็นพวก history เงี้ย
แบบเก่าๆไปเลย
history อะไร history เก่าๆใช่
ซึ่งของ BNK จะบอกว่ามันเก่าแต่มันเพิ่งเก่า2 ปีมันไม่เก่าจริงเว้ย
ไม่ใช่ใช่ไง
<laughs> แล้วแบบ
มันไม่เก่าขนาดนั้น
มันก็เลยแบบเอ้ยอะไรเงี้ยแบบมันเป็นเรื่องที่แบบคือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันออกมาช้าถ้าออกมาเป็น
หลังเรื่อง GE หนึ่งอ่ะ
หลังจากเลือกตั้ง
GE หนึ่งไอ้เหี้ยอินอันนั้นยอมยอมเลยยอมอิน
หลังจาก ใช่ แต่ว่าก็ให้ได้แค่ออกมาเป็นแบบ เสริมให้ดูฟรีอย่างเงี้ยเป็นเบื้องหลังเงี้ยโอเคแต่ถ้าให้จ่ายเงินนะก็บอกเลยว่าถ้าไปดูในโรงคือคิดว่าไม่คุ้มแน่นอน ก็จะพูดแบบนั้นแหละว่าแบบ
อืมหลังเท่าที่ดูวันนี้นะ
ถ้าดูไม่น่าจะคุ้มแน่นอน
ฟุตดีบอกเลยฟุตสัตว์
สิ่งที่ดีอย่างเดียวเลยสำหรับ โอตาก็คือ footage เบื้องหลังอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตั้งแต่ไอ้
ฟุตดีใช่
Girls Don't Cry แล้วก็บอกว่าอยากดู footage เบื้องหลังที่เยอะกว่านี้ถ่ายมาตั้งเยอะทำไม footage มาออกน้อยอันนี้ก็ออกก็ค่อนข้างน้อยนะ
โอ้เหมือน
ก็แต่ก็ยังดีที่ได้ footage สิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องนี้น่าจะมีอย่างเดียวเลยก็คือ footage
ฟุตใช่
เพราะว่าเรื่องเนื้อเรื่องอะไรพวกเนี้ยคือมันก็เป็น
มันเป็น documentary มันไม่มีมันไม่ค่อยมี
เรารู้อยู่แล้วคือเรารู้อยู่แล้วด้วยถ้าคนที่ติดตามก็คือแบบอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย มันจะมีพวก
อืม
punchline หรือว่าแบบช็อตเด็ดอะไรเงี้ยนะที่เอามาจาก
อืม แมว
ที่อาจจะเป็นประโยคเด็ดหลังจากเลือกตั้งเสร็จที่แบบพูดอะไรเด็ดๆมาเงี้ยแต่ต้องบอกเลยว่ากูฟังเป็นร้อยรอบแล้วกูแบบ
ใช่ มันไม่สุดไงต้องบอกงี้ คือด้วยความที่มัน
หนูก็มีความโลภเหมือนกันทุกคนจะดีใจกับเราไหมโอเคมันเป็น
เออเจอเราไหม
punchline นะแต่มันดูกี่รอบแล้วอะจนถึงวันเนี้ย
คือคือด้วยความที่ process มันอะ มันนานนานเกินไปไง
มันนานเกิน
แล้วก็แบบกว่าจะเลือกลงกว่าจะเลือกเงี้ยคือด้วยความที่ feel คือเข้าใจไหม ให้เรานึกถึงเราไปเจอเหตุการณ์นั้นเพิ่งเจอเหตุการณ์นะเราไปดูคอนเสิร์ตของวงอื่นอ่ะไม่ใช่น้องเนี่ยคอนเสิร์ตของอะไรอื่นแล้วก็ยังมีคนทำสารคดีอ่ะเกี่ยวกับอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจอะไรเงี้ย
มันก็ต้องไม่นานมากอ่ะ
มันต้องไม่นานมากมันถึงจะเออมันถึงจะแบบได้อะ
อันนี้มันผ่านมา 2 ปีแล้วเนาะ อันนี้มันนานเกิน
โอ้ยกี่ปีอะ
เขาบอกว่าบางคำพูดในเรื่องเนี้ยแบบอย่างของจูเน่อย่างเงี้ยพูดมาหนู คือแม่งมันไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> แม่งออกแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ฟังแล้วแบบเอ้ยมันออกแล้วหรือแบบตอน
เราไม่อยู่แล้วอ่ะ
หรือแบบว่าช่วงที่แบบว่า น้องมีความรู้สึกกับผลด่วนครั้งที่หนึ่งผลด่วนครั้งที่สองอะไรเงี้ยคือเราจะคือจะอินอะไรอีกก็ในเมื่อแบบเรารู้ผลจริงของมันแล้วแล้วรู้ผลแล้วคือมีการเลือกตั้งครั้งที่สองไปแล้วเรียบร้อยด้วยอย่างเงี้ยแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องตื่นเต้นกับนี้อยู่เหรออะไรเงี้ยแบบมันก็เลยแบบ
ไม่ค่อยมีแล้ว ใช่ ค่อนข้าง
คอนเทนต์มันเก่า อ่ะต่อไปก็คือเรื่องตัดต่อก็รู้สึกว่าประเด็นแม่งสเปะสปะเหลือเกิน
ไม่สุดสักอย่าง
<laughs> ตอนแรกมาก็แบบเปิดเรื่องมาปุ๊บจะเป็นเรื่อง ที่อันเดียวนี้ต้องบอกกันก่อนว่าคลิปนี้มันไม่ได้เป็นการ spoil หรอกเพราะว่า โลกแห่งความจริงมันคือเป็น spoil หนังเรื่องนี้อยู่แล้ว
ใช่
มันก็คือเป็นยังไงก็เนี่ยมันก็คือโลกแห่งความจริงที่มึงอยู่ทุกวันนี่แหละก็คือ
ใช่ ทุกวันเนี้ยแหละ
เปิดมาปุ๊บเป็น พูดถึงมีวง AKB อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็แบบมันยังว่าโอ้ย
ย้อนไปไกลมาก
ล้านรอบแล้วอันเนี้ยแบบ เป็น same old shit อะแบบอันรู้แล้วไม่ต้องพูดแล้วมันเกินแล้วก็สักพักหนึ่ง
เกินไปไกลเกิน
วง BNK เสร็จแล้วก็รับรุ่นสองเนี่ยคือมันค่อนข้างข้ามกับแบบก้าวกระโดดไหมแบบ
กระโดดไกลเกินอ่ะ
เพิ่งพูดถึงว่าแบบจะมีวง BNK แล้วก็
จงนี้เออ
ไอเป็นต่อมาก็คือเป็นรุ่นสอง
สองเออ
แบบเข้ามาปุ๊บแล้วจะ แบบเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งกำลังเริ่มน่าสนใจแล้วนะแล้วพักตัดเข้าเลือกตั้งอีกแล้วแล้วก็แบบว่ากลายเป็นว่ารุ่นสองกับรุ่นหนึ่งทำงานมาสักพักละแล้วก็แบบ
เออ อ่า คือ
จะมาแข่งขันกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบอะไร
คือถ้าภาษาภาพยนตร์นายภาษาภาพยนตร์ผู้กำกับจงใจเราปล่อยเกาะเราอะ ปล่อยเกาะเราอะไอ้เหี้ยแบบฮะ
มึงยังไม่จบประเด็นเลยว่าแบบรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองจะเข้ากันได้หรือไม่ได้มึงก็
ปม
ตัดมาที่แบบอ่ะ ตัดออกมา1 ปีต่อมารุ่นสองเข้ามานานแล้วแล้วก็แบบว่า แข่งขัน general election เนี่ยเอาแล้วมันเข้ากันได้ตอนไหนอะไรเงี้ยมันแบบกันมัน
แข่งขันแล้ว
กระโดด
ฟุตถึงบอกไงฟุตดีตัดต่อแย่
ตัดต่อแบบอะไรเงี้ยคือแบบ
ตัดต่อค่อนข้างบอกนึกว่าแย่
แล้วก็มาสักพักหนึ่งตัดเข้ามาว่าแบบการเป็นศิลปินก็จะมีทั้งคนรักและคนเกลียดเอ้าแล้วเมื่อกี้ยัง general election อยู่เลยรุ่นสองก็เข้ากันได้ที่ยังไม่จบเลยบอกโอ้โหมัน
ไม่สุดสักอย่าง เชื่อไหมไม่สุดสักอย่างเลย
ผูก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 แต่แม่งไม่คลายแล้วก็แบบเอามาอันใหม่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 
เออผูกสร้างปมแต่ไม่คลายปมให้
แล้วก็ดูจนถึงตอนจบ ก็คือคลายแค่
เดียว
รุ่นต้นอย่างเดียวไอ้
เออ
รุ่น
ปมอื่น
หนึ่งกับรุ่นสองดีกันได้ยังไงที่แบบชูมานี่แบบ
ถามว่าปมอื่นอ่ะ ถามว่ามันคลายไหมมันไม่คลาย
ไม่คลาย
มันหลวม มันทำให้หลวม
คือแบบรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเข้ากันได้ยังไงที่แบบโฆษณาใน trailer กูก็ไม่เห็นรู้เลยว่ามันเข้ากันได้ยังไงก็คือแบบปล่อยเวลาไปแล้วก็ดีกันเองเนี่ยแบบมัน
คือเขาปล่อยคำถามที่เรารู้คำตอบอ่ะ เออต้องบอกงี้
ไม่ต้องมารู้คำตอบรู้ด้วยซ้ำว่าแบบ
เออปล่อย
เดี๋ยวประโยคต่อไปน้องจะพูดว่าอะไรทำได้ไงกูก็รู้แล้วอ๋อเดี๋ยวเชอปางก็จะพูดว่าทุกคนดีใจกับเราไหมอ่ะเดี๋ยวจอนอก็จะพูดว่าแบบก็มีความโลภนี้เหมือนกันเอ็มมิวสิกก็จะพูดว่าทุกคนคือปาฏิหาริย์
จะพูดอะไร เรารู้ เออเหมือนกัน คือปัญหา
รู้คือ <laughs> มันรู้อยู่แล้วอ่ะแบบอ๋อแบบ
<laughs> เยี่ยแม่ เย้ย
มึงทำเป็น sing along มาเลยก็ได้กูพูดตามเลยก็ได้อะไรเงี้ยมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
แล้วก็ พูดถึงการ ตัดต่อคิดว่าน่าจะมีการตัดต่อใหม่อยู่เพราะว่าแบบเอาคนที่แบบจบการศึกษาออกค่อนข้างน้อยอยู่แล้วก็เอาคุณต้อมออกเลยนะครับก็จะมีจ็อบซังมาบ้างแต่แบบคุณต้อมออกเลยซึ่งคิดว่าถ้าเป็นเวอร์ชันปกติมันต้องมีนะ
ใช่
ใช่ไหม
โผล่มาเลย
ต้องโผล่มาแต่นี่คือแบบไม่มีอะไรเงี้ย
ตั้งแต่มีประเด็นอะ
อันนั้นน่าจะตัดออกคัดออกละ
เออ แล้วก็คือตาม
แต่เอาจ็อบซังมาเราก็ว่าก็โอเคอยู่เพราะมันก็
โอเคนะ
ต้องมีเนาะ
ต้องมี
แต่เอาต้อมออกก็โอเคก็ตามนั้นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สงสัยก็คือมีช็อตที่เอาไอ้แฟนคลับมาออก
แฟนคลับมาออกเนี่ย
โอเคตอนแรกเห็น
เมื่อไหร่
เป็นส้มมาลีอ๋อโอเคอ๋อเขาเอาคนดังพูด
โอเคเข้าใจนี่เข้าใจ
แต่แฟนคลับคนอื่นอ่ะมึงมีคือมึงมีการคัดเลือกยังไงว่าเอาคนนี้มาออกอะไรเงี้ยไม่อยากรู้คนนี้คือใครแบบ
how ไม่บอก เออ
VIP หรือเปล่าทำไมได้พูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ
ใช่ ไม่บอกไม่บอกคือเขาเรียกว่าไม่บอกไม่ระบุไม่ระบุตัวตนไงไม่ระบุตัวตนแบบว่าเฮ้ยคนนี้คือใครคนนี้คือ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนดังที่ติดตามอย่างเข้าใจแต่ถ้าเอาเนี้ยก็บอกมาเลยคนเนี้ยหัวด้อมมาแล้วก็อ๋อแต่แบบไปขับคนหนึ่งแล้วจิ้มเลือกยังไงล่ะใช่ไหม
เออคนเราเข้าใจ เอออ๋อใช่ใช่เออ ฮะ
ถ้าจะให้สัมภาษณ์ไงอยากให้ไปสัมภาษณ์ ในงานแบบคางานมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะแบบ
เออถ้าอย่างนั้นได้ feel กว่า
สัมภาษณ์แบบหน้าเลนอะไรเงี้ยแต่แบบเอาแฟนคลับคนนึงจับพลิกมานั่งสัมภาษณ์เงี้ยคืออยากรู้ว่า มีวิธีการเลือกยังไง
เออเราอยากรู้อยู่
VIP หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะดราม่าอีกป่ะเนี่ยแล้วก็ประเด็นต่อไปก็คือ
ใช่ แล้วก็ไป ประเด็น
อ๋อเพลงประกอบก็คือเพลงเปิดใช้เป็นเชอปาง
ใช่
มี Up and Down It Light แล้วก็เพลงจบใช้เป็นจิ๊บ
Now is life Chip is me
ซึ่งก็โอเคมันก็
เพลงของเชอมันเป็นเพลงแบบ
เปิด
อ่า
ที่แบบว่า
มันนำพาเราอะมันนำพาเรา
คือเอามาแต่ดนตรีแล้วก็ภาพเป็นอะไรก็ได้อยู่แล้วเพลงนั้นนะใช่ไหมแล้วก็จบก็คือของจิ๊บ
เออ
ก็คือเป็นแบบ
จิเป็นแบบ
It's me
it's me เออคือ
แต่ว่าภาพประกอบตอนนั้นตึกสึกเป็นเชอปางได้ที่หนึ่งอีกนะแบบว่ามันอะไร
contrast นะ เอามา
ตั้งใจให้ contrast เหรอ
ทำ แน่นอนน่าจะทำให้มา contrast
คือแบบถ้าเกิดไอตอนจบที่เปิดเพลงจิ๊บมาแล้วแบบเป็นมุมของคนเสียใจอะไรเงี้ยเราก็จะเราจะโอเคกว่านี้แต่ว่า
เออ เรา เออใช่
ถ้าจะเป็นเพลงจิ๊บที่แบบฉันก็คงเป็นได้แค่นี้เลยแต่ว่าภาพแม่งเป็นคนที่ติดเฟรมดีใจไงแล้วก็แม่งแปลกๆว่ะ
คน เออ ติด
เออ
ติด
ถ้าไม่งั้นน่าจะขึ้นเพลงมาตอนที่ไอเครดิตเลยมากกว่าน่าจะโอเคกว่าที่ว่าตัดต่อเนี่ยแม่งแปลกๆอีกอันนึงก็คือว่า
ทำคอน อืมใช่ใช่ อืม
footage ที่เอามาที่เป็นใน theater ที่แบบว่าไอที่พูดกันแบบเป็นการแสดงอ่ะ
ต่อบท
คือไม่รู้ว่ามันเอามาออกทำไมวะมันมีส่วนสำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องไหมไม่มีเลย
ไม่ค่อยแต่
คือเอามาแค่ให้แบบตัดเป็นช่วงนั้นแล้วเอาไปลงคลิปแบบเอ้ยเนี่ยคลิปน้องไม้ด่าแรงนะคลิปปันด่าคนอะไรเงี้ยมันเอามาใส่ทำไมวะไม่เข้าใจ
ใช่แต่ถ้ามองมุมกลับกัน
แล้วก็อีก
มันเหมือนเป็นการระบายนะ
ใช่มันก็มันเป็นการระบายแต่แบบไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง
การระบาย ไม่เกี่ยวมันก็ถ้าเอามาออกก็ควรไม่เอาตรงเอาการต่อบทมาออกนะควรการเป็นแบบน้องทำกิจกรรม
คือเอาซ้อมเต้นเอาอะไรมาลงดีกว่า
เออเหมือนค่ายลูกเสือ
มันจะได้แบบ
เออเหมือนค่ายลูกเสือ
คือเอาซ้อมเต้นซ้อมร้องร้องไม่ได้ร้องไห้อะไรอย่างงี้มันจะเข้ากับเนื้อเรื่องที่แบบพยายามอะไรอย่างงี้มากกว่านะเอาแบบไอ้ตรงนั้นมาไม่มีประโยชน์แล้วก็อีกอันนึงเลยอันนี้อันหลักเลยที่เราไม่ชอบเรื่องนี้เลยก็คือว่าเอากิจกรรมที่เป็นการละลายน้ำแข็งมาเอามาออกอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ ใช่ใช่ ละลาย เมล อ่า
คือไอ้กิจกรรมเนี้ยมันจริงๆก็เคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วในวิกตอรี่ใช่ไหมที่แบบว่าแบบอ่ะ
อ่า
ให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็ ให้เหมือนไม่มีคนดูอ่ะแล้วก็แบบปลดปล่อยเต็มที่แล้วก็แบบพูดความรู้สึกที่แบบมันลึกๆอะไรเงี้ยนะไอเนี้ยถ้าเอาตามคุณธรรมตามนี้แล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมีกล้องถ่ายไว้เพราะว่ามันจะให้น้องๆเนี่ยมาเปิดเต็มที่เลยแบบมีความรู้สึกยังไงก็เต็มที่ปล่อยให้มันสุด
ก็อย่างที่ว่าแหละ
แล้วก็แบบ ปล่อยความรู้สึกที่มันลึกที่สุดออกมาแต่ว่ามันมีกล้องถ่ายอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบคือมันควรจะเป็นเรื่องที่จบเฉพาะในห้องนั้นแล้วก็ไม่มีใครรู้
ก็คือเหมือนจบเหมือนเขาเราเข้าค่ายลูกเสือ
มันก็ควรจบ
เออจบจบในค่ายจบ
ละลายพฤติกรรมจบแล้วแต่ว่าถ้ามีกล้องถ่ายอ่ะ ไอ้นี้เลยกันบอกน้องๆ BNK รุ่น3เลยถ้าเกิดว่ามีไอ้กิจกรรมเงี้ยให้น้องๆคิดไว้เลยว่าแม่งมีกล้องถ่ายอ่ะมันไม่ได้จบแค่นั้นอย่างเงี้ย
มันแอบแหละมีแอบแน่ๆแหละ
แล้วมันก็แบบมันไม่ควรเอามาออกหรือเปล่าวะในความรู้สึกเรานะครับแบบมันจะทำให้แบบว่า
ด้วย
ไม่กล้าที่จะปล่อยจริงอะไรเงี้ยเขาแบบมันมีกล้องถ่ายนี่หว่าทำอะไรไปมันมีคนอื่นรู้ยังไม่ได้รู้กันแค่นี้ไง
อ่า
ก็เลยแบบก็
คือบางอย่างอ่ะ
ไม่ค่อยชอบ footage ตรงนี้เท่าไหร่
คือบางอย่างเรา เขาเรียกว่า Keep secret is better
เออมันเออใช่
มันจะ better กว่า
ใช่แต่ในห้องนั้นอ่ะมันบอกว่าแบบอ่ะทุกคนปล่อยมาให้เต็มที่เลยเพราะเราก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแต่แม่งบางเรื่องแฟนคลับมันก็ไม่ต้องเห็นก็ได้อะไรเงี้ยถ้าแบบ
Keep secret ไปจะดีกว่า
เออ แต่แม่งแบบน้องก็จะไม่กล้าปล่อยเต็มที่อย่างเงี้ยครับแบบมันมีกล้องอะไรเงี้ยเออเนี่ยอันเนี้ยคือหรือถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าทุกคนเราจะมาละลายน้ำแข็งกันนะทุกคนปล่อยให้เต็มที่นะแต่เรามีกล้องนั้นก็ต้องบอกอย่างนี้เออใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าทุกคนปล่อยมาเต็มที่เลยนี่เป็นความลับแล้วแบบว่าเอามาออกอะไรเงี้ยเราก็ว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่
ใช่ อืม ขายคอนหาขายไม่ได้แล้วอ่ะ
หาดราม่ามาอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
แล้วแม่งไม่มีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องที่จะไป General Election อะไรเลยนะ
เออนำพาแบบฮะ
เออ
คน
นอกจากว่าถ้าจะ outing อันนั้นแล้วแบบว่าเป็นการที่แบบเอารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองมาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้สนิทกันอันเนี้ย
เออ
มันก็พอได้เพราะมันเข้ากับเนื้อเรื่องตรงที่ว่ารุ่นสองเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยนะแต่แบบอันนี้เราว่าแม่งไม่ต้องเอามาออกก็ได้แม่งไม่เกี่ยวแล้วแม่งมีผลเสียด้วย
มา ใช่ใช่
สรุปแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะนอกจาก footage อ่ะ ก็ไม่มีอะไรทางที่ตอนที่เราดู Girls Don't Cry เราอยากดู footage นะไอ้ footage มันลงเยอะๆเลยดีอย่างเงี้ยแต่แบบ
แล้วก็ตัด
เรื่องนี้ footage ก็ดีแต่นอกนั้น
คือเข้าใจไหมนายเขายำฟุตให้มันมีอารมณ์เนี้ย ยำฟุตยำฟุตให้มันได้อารมณ์แบบนี้ให้มันมีความรู้สึกเป็นหนัง
แต่เราว่ามันไม่ค่อยถึงเท่าไหร่อ่ะคือถ้ามึง
ไม่สุด
จะยำฟุตมึงยำฟุตมาเลยหรือไม่งั้นก็ทำ มึงเอาไปลงเพจเลยก็ได้เพจห้องนั่งเล่นของ member อะเนาะที่แบบว่าเป็นเบื้องหลังเงี้ยดูนั้นก็พอแล้วเอาไปลงนั้นก็พอแล้วไม่ต้องใส่ในเรื่องดราม่าอะไรมาหรอก
เออ
นั่นแหละเออนะครับถ้าเกิดใครอยากดู footage เพิ่มเติมนะครับไปที่เพจห้องนั่งเล่นของ member นะ
นั่งเล่นของ member
<laughs> มันจะมี
อันนั้นโอเคกว่าเยอะเลย
อะไรเบื้องหลังที่แบบว่า เป็นส่วนดีของเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำเป็นจุดดีของ One Take เลยนะครับเขาไปลำยำยำเลยนะประมาณนั้นแหละ
อืม
อ่ะก็
อ่า
สรุปแล้วเนี่ยถ้าจะทำ documentary ของไอ้นี่ต่อนะทำ CGM ดีกว่า <laughs> แบบเปิดวงใหม่มาลำบากอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยที่แบบที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยโอเคกว่า
ใช่คือ อันนี้สี่เหลี่ยมนี่ของจริง
ใช่ไหม
ถ้าทำตอนนี้อะ
ถ้าจะทำ documentary ทำ CGM ดีกว่าแบบ CGM มาตั้งมันยากนะแบบมาหาสมัครทีมงานปุ๊บปุ๊บหาอะไรเงี้ย
ตั้งไข่อ่ะคือเราเป็นวงน้องที่ตั้งไข่เลย
อย่างงั้นโอเคกว่าแต่แบบของ BNK เรื่องราวทั้งหมดแม่งมันแทบจะอยู่ในสปอตไลท์อยู่แล้วเราเห็นกันอยู่แล้ว
มันรู้ มันฉายมาอยู่แล้ว
มัน มันแทบจะมีสปอตไลท์ให้ดูฟรีในทูด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเลยแบบ
เออพูดถึงทูเขาบอกว่าใครมี True ID มีคอนเทนต์
คอนเทนต์พิเศษ
พิเศษซึ่งเราไม่มี
แล้วทำไมไม่ลงมาใน Netflix ทีเดียวเลยวะชอบขายสองรอบจัง
ก็น่า ขายเออขายของ
มีสปอตไลท์สองอ่ะเราเห็นหมดแล้วเรามาทำเนี่ยมันก็ไม่ตื่นเต้นแล้วละที่ตื่นเต้นก็คือ footage เบื้องหลังมากกว่าตอนซ้อมอะไรเงี้ยนะ
ใช่
นั่นแหละ
จะมีช่วงหนึ่งที่ชอบนะ
มีช่วงหนึ่งด้วยเหรอ
มีช่วงหนึ่งที่เราชอบชอบชอบนี่ฮงจิน
อ๋อที่แบบว่าคนญี่ปุ่นพูดกันนะนะ
<laughs> เอ้ยหา
ก็คือเป็นไอ้ภาพเบื้องหลังนั้นอ่ะมัน ก็โอเคแล้วก็มันก็หาดูยากแต่ถ้าให้เสียตังค์ดูอ่ะมันก็ไม่ไหวอ่ะโอเคแล้วถ้าเทียบกับ
แทบ
Girls Don't Cry ก็อย่าเทียบกันเลยแล้วกันเนาะ Girls Don't Cry มันครั้งแรกด้วยเนาะ
โอ้ ครั้งแรกอันนั้น feel ดีดีกว่าหน่อยนึง
ไหนว่าไม่เทียบไง
ไม่เทียบไม่เทียบแต่ feel มันบอกไง
โอเคโอเค เพราะแบบมันยังมีอารมณ์แบบเต๋อนวพลสัมภาษณ์แบบแนวนี้ตอนสไตล์นี้แต่นี่ก็คือ
เออ ไม่คือมัน
ไม่ได้ทำให้มีอะไรพิเศษขึ้นมาใน footage นี้เลย
ไม่เชิง ไอ้ที่กำกับเนี่ยต้องตีความหมายว่าน่าจะเป็นกำกับการตัดต่อ
แล้วก็สัมภาษณ์ไงแต่คำเนี้ยมัน
คือถามว่าเท่าที่ดูเนี่ยตอนสัมภาษณ์ตอบจริงทั้งหมดมันก็ไม่น่าจะจริงทั้งหมด100%
ไอ้ที่จริงเกินเขาคงตัดออก
ใช่ feel จริงเกินก็คงแบบ
จริงเกินคงตัดออกอ่ะ
ตัดออกอะ มีเชื่อว่ามีแหละ feel ที่แบบตอบตรงตอบจริงแล้วแบบเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เอาออกเอาออกเดี๋ยวไม่ดี
อ่ะสรุปเลยก็ไอ้เรื่องเนี้ยนะถือว่ามาดู footage เก่าๆแล้วกันต่อไปถ้าอยากจะทำหนังก็ทำเป็นรวม footage ไปเลยไม่ต้องมาดราม่าละมัน
เออ
ชีวิตจริงมันก็เห็นอยู่แล้วดราม่าเนาะมันไม่ได้ทำให้อินเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้หรอก เหมือนเป็นการ rerun ดราม่าซ้ำๆอ่ะ
อืม
เอามาแต่ footage ให้มันดูสบายใจสบายอารมณ์ดีกว่า
ใช่
ประมาณนั้นดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
เรื่องนี้ก็ ถ้าชอบ BNK ก็ดูเป็นงั้นดู footage ถ้าไม่ชอบ BNK ก็ไม่ต้องดูอ่ะ ไม่มีประโยชน์
ไม่ค่อย
ตามนั้นเดี๋ยวรอดูนี่อีกเรื่องหนึ่งใน Netflix อะไรเนี่ยสมัครไว้แล้วอ่ะไอ้เรื่อง
อะไร อันไอ under class
Underclass ดูอย่างนั้นดีกว่าดูอะไรสดใส
ห้องนี้
service ดีกว่า อันนี้ก็ ถือว่าดูไปงั้นไม่ต้องทำออกมาอีกแล้วนะ พอโอเคเราด่าไปเยอะเลยเดี๋ยวก็คงมีคนมาด่าเราในคอมเมนต์
นะ
แต่ก็พูดตรงๆไงถ้าไม่ชอบให้บอกชอบก็ไม่ได้อะเหมือน
เราจากใจ เออใช่
ก็ตามนี้แหละวันนี้ก็คงมีประมาณนี้ใครมีความคิดเห็นดูแล้วไม่ดูแล้วยังไงก็
เออ นะ
คอมเมนต์คุยข้างล่างแล้วกันเนาะด่าได้อย่าแรงแล้วกันเนาะงั้นก็ไปละเอาวันนี้ได้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
คอมเมนต์ข้างล่าง ไปนะ บ๊ายบาย